สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 14 นะคะกุมภาพันธ์ 2567แห่งความรักนะคะ พี่น้องจ๋านะ พูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอวยพรเลยนะคะ พี่น้องท่านไหนที่กำลังมีนะคะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ก็ขอให้รักสมหวัง ขอให้รักดังหวังตั้งใจนะใครที่น้อยๆอยู่กับสามีภรรยา ก็ขอให้กลับมาคืนดีกันในวันที่ 14 นะคะกุมภาพันธ์นี้ไงคะพี่น้องจ๋าเนาะเขาบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่มีความรักอยู่ในหัวใจนะคะปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะแก้ได้นะมีส่วนสำคัญจริงๆค่ะพี่น้องค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดังนั้นใครที่นะคะทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ยหยุดสักวันหนึ่งจะดีนะคะพี่น้องจ๋าก็คือวันที่ 14 นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นของขวัญนะวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะกดติดตามด้วยนะ ถ้ารักป้าหมอก็กดติดตามด้วยและกดแชร์ให้หน่อยหนึ่งเพื่อเปิดการมองเห็นนั่นเองค่ะใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทัก ID ไลน์และเดี๋ยวนะคุณป้าหมอจะลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภให้ล่วงหน้าแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะเราจะได้ตัดสินว่าเรามีดวงมีโชคที่จะเสี่ยงหรือเปล่านะคะยึดเป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนมาดูกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะขึ้นไพ่ชาริออตนะหนึ่งไม้เท้าแล้วก็สี่เหรียญแล้วก็ชักกริกถ้าไพ่ในลักษณะแบบนี้ก็คือมีการเดินทางนะคะใครที่ว่างงานอยู่ก่อนหน้านี้ในวันพรุ่งนี้สอบงานติดแล้วแล้วก็ได้เดินทางไปทำงานละส่วนในเรื่องของการเงินก็นะคะรู้จักที่จะประหยัดอดออมวางแผนนะคะในการใช้เงินแล้วนะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์หลายท่านนะและก็ในวันพรุ่งนี้นะคะดูว่าปรับให้เป็นสมถะสมดุลนะคะนะแล้วก็จัดระบบระเบียบในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะรายรับรายจ่ายนะเสมอภาคกันแล้วนะพี่น้องท่านไหนที่มีข้อบทกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องในวันพรุ่งนี้เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ระวังดีๆอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะไม่งั้นเราจะทำให้เราเสียเปรียบได้นะคะในข้อของกฎหมายนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข71นะคะแล้วก็41ค่ะ7141ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะคะดูว่าเรื่องการเงินโดดเด่นค่ะพี่น้องค่ะเนาะมีทั้ง3เหรียญมีทั้งราชาเหรียญเรื่องการเงินในวันพรุ่งนี้ใครที่เครียดเรื่องเงินนะคะก็จะมีเงินเข้ามีลูกค้ามีออเดอร์รัวๆมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินเงินทุนนะคะมีเครดิตนะคะพี่น้องจ๋านะแล้วก็ได้อะไรแบบเบิ้ลๆโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะเจอคู่รักเจอรักแท้เนื่องจากว่าเป็นวันวาเลนไทน์ ป้าหมอน่าจะเจอคู่ <laughs> ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวลุงได้ยินหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่นะคะสำหรับ2ถ้วยกับนะคะราชาถ้วยนั่นเองนะคะถือว่าดวงเปิดจากพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้จ้ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข32แล้วก็5 5 3 2 5 5ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับ พี่น้องวันอังคารนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะรู้ว่าเข้าใจชีวิตเป็นสมถะสมดุลนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการศาสนาทำบุญให้ทานได้ด้วยนะปฏิบัติทำได้แต่บางท่านนั้นติดกับปัญหามีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ จะแก้แบบไหนดีอย่างไรนะคะอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองหาความเดือดร้อนใส่ตนเองและมีความกังวลเกี่ยวกับคู่รักคนรักบุตรหลานว่าอย่างนั้น พี่น้องวันอังคารโชคดีในเรื่องการเงินเหมือนกันนะคะมีเงินเข้าเนาะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีผู้นำแนวทางในเรื่องของการเงินมาให้กับพี่น้องวันอังคารละค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราหรือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข98นะแล้วก็16ค่ะ9816ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นโอ้โหรวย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 แล้วก็รวยเวอร์นะคะนั่นหมายความว่าดวงเปิดในเรื่องของการเงินในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของเงินทุนนะคะพี่น้องคะเงินสดๆเข้ามือโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องจ๋านะสิ่งที่รอคอยจะประสบความสำเร็จทุกเรื่องสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้สาธุสิคะนะสาธุสิคะไพ่ในลักษณะแบบนี้เยี่ยมเลยเทวดาเป่าแตรอำนวยพรให้กับพี่น้องวันพุธกลางวันแล้วนะคะคุณจะโชคดีทุกเรื่องค่ะในวันพรุ่งนี้ไม่พูดมากเจ็บคอค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข20 9 1 2091ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะ The Sun พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนื่องจากว่าเป็นวันวาเลนไทน์นะคะแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องต่างๆได้ในวันพรุ่งนี้ได้เป็นอย่างดีด้วยดาบสวมมงกุฎและอาจจะออกเดินทางใครต้องการในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามามีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินมีเครดิตค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ถือว่าแจ่มค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักนะหรือบุตรหลานก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข19แล้วก็06ค่ะ1906ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะระมัดระวังค่ะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้เรื่องอารมณ์หนึ่งละระวังมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะในที่ทำงานหรือบริวารในบ้านในช่องของเราในบริวารคนรักของเราบุตรหลานเพื่อนบ้านข้างเคียงได้หมดเลยระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น2สถานที่เหมือนกันนะคะระวังสุขภาพนะนอนนิ่งเลยนะเนี่ยนะคะพี่น้องคะระมัดระวังให้ดีนะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะและก็สิ่งที่ดีก็คือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะการงานก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะระมัดระวังนะคะ2เรื่องค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข3 1 6 4 3 1 6 4ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันศุกร์เซ็งเป็ดเลยเซ็งบริวารเซ็งเรื่องเดิมๆอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะนะคะและก็พี่น้องวันศุกร์นั้นโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องโชคดีนะคะในส่วนของกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวมีโอกาสเริ่มกิจการใหม่โปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะแล้วก็มีความกังวลนะคะในเรื่องของการเงินดูว่าจะฝืดเงินนะอันนี้เราก็ต้องบริหารจัดการการเงินเอานะคะพี่น้องคะไม่ถึงกับว่าฝืดแล้วก็ลำบากเรื่องของการเงินหรอกนะคะแต่มันไม่คล่องเรื่องเงินนั่นเองนะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4415 4415ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะจ๊ะเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันเสาร์รอรีรอท่าทีรอจังหวะรอโอกาสนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่รอจดทะเบียนสมรสในวันพรุ่งนี้ได้จดว่างั้นนะคะรอคำตอบในเรื่องความรักนี่นะคะส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องอารมณ์จะมีปากมีเสียงหรือมีเรื่องผิดใจกันกับบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะใครที่มีคนรักอยู่แล้ว นะคะดูว่าจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามให้เว้นระยะห่างนะคะพี่น้องจ๋านะไม่ได้นะในวันพรุ่งนี้นี่เขาให้รักสามัคคีกันนะในเรื่องความรักนะ รักสามัคคีกัน ในกรณีที่มีสามีภรรยาแล้วมีแฟนแล้วมีคนรักอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่ามีบุคคลที่3เข้ามาแทรกระหว่างกลางพี่น้องวันเสาร์จะต้องเว้นระยะห่างไม่งั้นจะเกิดปัญหาได้ค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข19และก็52 1952ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะและในวันพรุ่งนี้ขอให้โชคดีมีคนรักนะคะและอุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะสวัสดีค่ะ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget.